ครับวิธีเชื่อมต่อกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังของ BMW นะครับ ครับเราก็ต้องโหลดแอปตัวนี้เข้ามานะครับตัว ACE 2.0 ครับผม ครับพอเราโหลดเข้ามาแล้ว เราเข้าไปตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ครับ ก็จะเป็น BMWACE 2.0 นะครับ รหัสผ่านของตัวนี้ก็จะเป็น 123456789 0 นะครับ พอกดรหัสก็เชื่อมต่อได้เลยครับผมอันนี้ผมใส่รหัสไปแล้วนะครับ การเชื่อมต่อจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า ตัวกล้องเขาปล่อยสัญญาณมาโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตครับผม ครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็ไปที่แอปครับ ตัวนี้ รู้สึกว่า เข้าอย่างอื่นอยู่นะครับ ครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ คือเขาให้เราใส่ ตั้งชื่อกล้องนะครับเราก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมตั้งเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ password เป็น8ตัวขึ้นไปนะครับผมก็จะตั้งเป็น ตัวนี้นะครับ กด save ทีนี้ กล้องเขาก็จะ reset
System is shutting down. Recording started.
เราก็รอให้มัน reboot เสร็จก่อนนะครับ ทีนี้มันถามหา Wi-Fi ครับเราก็กดเข้าไปดู Wi-Fi ตัวนี้ครับ ใส่รหัสผ่าน บางทีก็ไม่ได้ถามนะครับ เราก็ไม่ต้อง ไปเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่ออัตโนมัติก็มีครับโทรศัพท์บางเครื่อง โอเคเชื่อมต่อแล้วครับ กดกลับ ครับ พอเชื่อมต่อแล้วไฟกล้องจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่คือเชื่อมต่อสมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่า ตัวกล้องนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มันใช้แต่ G sensor นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มันใช้เรดาร์ด้วยนะครับ
Recording stopped. System is shutting down.
ก็จะ reboot อีกทีหนึ่ง
Recording started.
ทีนี้เราก็มา เปิดโหมด Parking Mode นะครับ เราก็ใช้ทั้งเรดาร์และ G Sensor นะครับ
Recording stopped.
ส่วนพวก ตัว Sensitive ทั้งหลายเนี่ยเราสามารถปรับตั้งเองได้ว่าเราจะเอาโหมดไหนนะครับ เราก็มาเปิด GPS นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าต่างๆ สุดท้ายมันก็จะมี SD card format factory เวลาเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์ครับ เราก็กดตั้งค่าโรงงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า กล้องมัน
Recording started.
เป็นยังไงบ้าง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มีหน้ามีหลัง ครับผม นะครับตอนนี้ก็ recording ครับ
Recording stopped.
เราลองกดดูสักอันหนึ่ง โอเค สมมุติว่าเราอยากได้คลิปนี้มาเก็บไว้ในโทรศัพท์เรานะครับ เรากดตัวนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด